สวัสดีครับชาวแก๊ง ตื่นกันหรือยังครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะครับ วันนี้ ขอมาเป็นสายหนวดสักวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าหมึกเข้าเยอะมาก ตอนนี้ผมอยู่ที่หมายมืดนะครับ หมายมืดพัทยานะครับ ถ้าท่านไหนยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ตามไปกดดูได้นะครับ อี พี ที่ สามจุดสอง นะครับ ผมบอกไว้แล้ว เดี๋ยววันนี้มาลองดูหน่อยว่า จะได้หมึกกลับบ้านไปทำกับข้าวมั่งไหม ไปดูกันเลย โอ้โห แล้วตกหมึกเพียบเลยนะครับวันนี้ตอนเช้า เยอะเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้เยอะยังครับได้เยอะยัง สี่แต้มแล้วเหรอ สุดยอด โอ้ นะเขาได้กันแล้วนะ มาดูกันนะครับว่า จะรอดไหม โอ้น้ำใสปิ้งเลยนะครับ สวยมากเลยนะน้ำเนียนกิ๊บ อืม ไม้แรกไม่ประสบความสำเร็จนะครับ แววมาแล้วแววมาแล้ว น้องๆน่าจะจัดกันไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวขยับจุดหน่อยขยับจุดหน่อย น้องๆน่าจะเหมาไปหมดแล้ว ออกไปทางขวานิดนึง เผื่อว่ายังจะเหลืออะไรให้เราบ้าง เอ้า มันจับนะแต่ผมน่าจะเจิกแรงไปได้แต่หนวดมานะ อืม ใจร้อนใจร้อน เอาใหม่เอาใหม่ โดนแล้วนะโดนแล้วนะโดนแล้วตัวหนึ่งนะ มาแล้วมาแล้วตัวแรก ไซส์เป็นยังไง โอ้ได้อยู่นะครับ สวยอยู่สวยอยู่ นี่หมึกตัวแรกมาแล้ว อ่ะลงป่องลงป่อง ตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้ว ต่อเลยต่อเลย อันน้ำนั้นก็ได้แล้วนะครับ แหม่จะเต็มคนนั้นก็ครึ่งครึ่งถุงแล้วนะ ได้เยอะมาก โดนอีกแล้วนะโดนอีกแล้วนะ แต่ตัวนี้ไม่ใหญ่นะเล็กๆนะ มาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัว อ่าจับเต็มๆนี้ยกได้นะครับ โอ้ก็สวยอยู่นะ โอ้ตัวที่สองตัวที่สอง ลงป๋องลงป๋อง โอ้ย ไปข้างล่างดีกว่า หมึกน้ำดำนะฮะเต็มหน้าเลย ไปต่อกันเลยต่อกันเลย น้ำเย็นสบายน่าเล่นมากๆนะครับ ใสด้วยปัญหาใสมากๆนะ ช่วงนี้น้ำลมไม่มีนะครับ เหมาะกับกีฬาทางน้ำนะครับ แต่ไม่เอาเจ็ตสกีนะ นี่นะครับโอ้โหเยาวชนนะเยาวชนยังตกได้นะ ไซส์สวยด้วยนะครับ สุดยอดสุดยอด คล้ายๆจะอายเด็กนะฮะ โอ้ เด็กก็ตกได้เก่งนะ ผมยังได้แค่สองตัวกับอีกหนึ่งหนวดอยู่เลย อืม ผมตกไม่เก่งอะนะหมึกอะนะผมแค่ตก ตกเป็นนิดๆนะคนไหนที่ตกเก่งๆนะมาหมายเนี้ยผมว่า จัดหนักอะ มาเช้าๆหน่อยนะครับ หมายนี้นะกับตอนกลางคืนนะ วันนี้ผมมีเวลาไม่นานนะครับ ก็ แวะมาตกหมึกได้สักแป๊บหนึ่ง อย่างน้อยก็มีคลิปลงให้น้าๆดูกันนะครับ ถ้าแค่บอกอย่างเดียวเดี๋ยวไม่เห็นภาพนะก็เลยว่าอ่ะมาถ่ายลงคลิปให้เห็นกันหน่อย ว่ามันมีจริงนะครับมันมีจริงนะครับปลาหมึกเนี่ย หมายมืดเนี่ย เมื่อกี้น้องเขาเจอท่าไหนวะ เดี๋ยวก๊อปน้องดีกว่าก๊อปท่าน้องดีกว่า ย้ายนะครับย้าย หนีเด็กนะครับหนีเด็กเด็กเก่งกว่านะฮะ โอ้ เดี๋ยวขอขอถ่ายหน่อยนะ หูหมึกโอ้จะครึ่งถุงแล้วนะครับ สุดยอดมาแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาช่วงหกโมง
อ๋อหกโมงเช้าหูสวยมากเก่งมากเลยนะครับเนี่ยตกได้ขนาดนี้ ผมยังได้สองตัวกับหนึ่งหนวดอยู่เลยครับ โอ้น้าเขาตกเก่งมากนะ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยน้าเขา ถือคัน เอาเลยครับ โยมันแพงนะฮะมันเสียดายนะถ้าตรงไหนมันพอจะลงได้ก็ ก็ลงไปเก็บกันนะฮะแต่ว่าต้องระวังด้วยนะ ถ้ามันลึกไปก็อย่าเสี่ยงนะครับแต่ถ้าแค่เอวก็ลงไปเถอะ อ่าแต่เด็กๆอย่าทำนะ ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่เท่านั้น ลึกไหมโอ้ยลึกแล้วนะนะ โอ้ลึกนะลงไปนิดเดียว ตรงนี้เดียวจะท่วมหัวแล้วนะ นี่ครับ นี่นักตกนักตกหมึกที่แท้จริงนะครับ หรือไหม โอเคสุดยอด นี่นี่ ความทุ่มเทนะครับของสายหนวด ดูน้องคนนี้บ้างนะได้เยอะไหม ได้เยอะไหมครับ โอ้ขอขอถ่ายหน่อยโอ้นี่ก็ไม่น้อยนะ สุดยอดสุดยอดอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษไซส์สวยอย่างนั้นเลยนะครับ โอ้โห เก่งเก่งเก่ง มินนี่กินหมึกไหมลูกมินนี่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 ดูนี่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 กินหมึกไหม อ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านแล้วนะครับ อ่าว่าแบตหมดนะฮะ ผมมีเวลาแป๊บเดียวนะผมเอาแบตไปก้อนเดียวก็ถ่ายผมกะว่าถ่ายแค่แบตหมดนั่นแหละก้อนเดียวก็ประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ อ่าคราวนี้กลับมาบ้านแล้วก็เป็นไปตามคลิปเลยนะ สำหรับผมผมคิดว่าหมึกหมายเนี้ย ดีนะหมึกเข้านะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือและดวงด้วยสำหรับผมอ่ะ อ่าฝีมือก็ไม่ดี ดวงก็ไม่มี ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะฮะ อ่างั้นเดี๋ยวก็เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้อ่าส่วน อี พี หน้าจะไปไหนอ่ะ ก็เดี๋ยวเราติดตามกันดูนะครับ แต่ผมไม่บอกแล้วว่ามันจะเป็นยังไง มันเด็ดไม่เด็ดโม้ไปโม้ทีไรงานหยาบทุกทีนะครับ ก็วันนี้เท่านี้แล้วกัน พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย